ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงองค์พระปฐมเจดีย์ ที่ในตัวเมืองจังหวัดนครปฐม เรียกว่าเด่นตระหง่านมองเห็นมาตั้งแต่ไกลๆเลยถ้าเกิดว่าใครจะเข้านครปฐมหรือผ่านที่จังหวัดนครปฐมก่อนจะถึงนี้จะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ไกลๆเลยนะครับถ้าใครผ่านไปจะจำได้ถ้าขึ้นต้นกันแบบนี้อาจจะคิดว่าจะมาพูดเรื่ององค์พระปฐมเจดีย์แน่นอนแต่ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงถ้าคิดแบบนั้นเพราะว่าจะมาพูดถึงตำนานประวัติก่อนที่จะสร้างองค์พระปฐมเจดีย์มาพูดแบบนี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องขององค์พระปฐมเจดีย์อีกครั้งแต่ว่ามาพูดถึงตำนานมาพูดถึงประวัติต่างๆว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกี่ยวกับตำนานเรื่องเล่าของพญากงพญาพาน ที่เขาบอกว่าเป็นคนสร้างองค์พระปฐมเจดีย์เล่าความตามอดีตก็จะมาพูดถึงเรื่องเล่าตำนานของพญากงพญาพานเป็นอย่างไรทำให้ถึงต้องสร้างเจดีย์ถึงสองแห่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจดีย์ขององค์พระปฐมเจดีย์นั้น เป็นเจดีย์ที่ต้องยอมรับว่าทั้งใหญ่ทั้งสูง เด่นตระหง่านเห็นได้ชัดเลยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรลองฟังกันดูกับตำนานพญากงพญาพานนะครับ ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่ามันเป็นตำนานมันเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญากงพญาพานโดยที่เล่าต่อๆกันมาตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณกันในการที่จะฟังเรื่องนี้เกี่ยวกับพญากงพญาพานเริ่มต้นด้วยพญากงนั้นเป็นเจ้าเมืองนครชัยศรีนะครับมีมเหสีที่เรียกกันว่ารูปโฉมนั้นงดงามจริงๆ เมื่อพระมเหสีทรงพระครรภ์ โหรหลวงก็ทำนายว่าจะได้พระราชโอรสเป็นผู้มีบุญมากๆก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนนั้นก็จะใช้โหรนี้เป็นหลักในการทำนายทายทักเมื่อทำนายออกมาแบบนี้ว่าจะได้โอรสที่มีบุญญาธิการจะได้เป็นใหญ่เป็นโตภายในภาคหน้าพญากงนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งแต่ว่า โหรนั้นได้พูดต่อไปว่าพระโอรสองค์นี้จะเป็นผู้ฆ่าราชบิดาในอนาคตข้างหน้าเมื่อครบกำหนดพระมเหสีก็ประสูติพระกุมารจริงๆด้วย ในขณะที่ข้าราชบริพารนั้นก็ได้เอาพานไปรองรับบังเอิญหน้าผากของพระกุมารนั้นไปกระทบขอบพานเป็นแผล พญากงนั้นก็ได้สั่งนำพระกุมารซึ่งเป็นบุตรนั้น ไปทิ้งตามยถากรรมกับคำทำนายต่างๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็เลยเอาออกไปนอกพระราชวังเลยแบบนั้น บังเอิญยายหอมนั้นได้ไปพบแล้วก็นำไปเลี้ยงไว้และก็ตั้งชื่อตามที่อยู่ในพานนั้นว่าพานครั้นเด็กชายพานโตขึ้นยายหอมก็นำไปฝากให้เล่าเรียนที่วัดโคกยายหอมซึ่งก็ต้องบอกว่าเด็กชายพานนั้นเป็นเด็กฉลาดสมภารวัดผู้เป็นอาจารย์จึงรักใคร่เอ็นดูมีวิชาอะไรก็สอนให้หมดอาจารย์ก็เลยนำพานคือเด็กชายพานเนี่ยไปฝากให้เข้ารับราชการกับพญาราชบุรีที่เมืองราชบุรีตอนนี้ต้องบอกว่าโตแล้วนะครับถ้าพูดกันให้เข้าใจก็เรียกกันเป็นพญาพานละกันพญาพานนั้นเป็นคนที่ปัญญาดีเรียบร้อยและก็ขยัน จึงได้เป็นที่โปรดปรานของพญาราชบุรีเป็นอย่างมากจนถึงกับรับไว้เป็นโอรสบุญธรรม ในสมัยนั้นเมืองราชบุรีจะขึ้นกับเมืองนครชัยศรีพญาราชบุรีก็ส่งเครื่องบรรณาการทุกปี พญาพานผู้ที่มีฝีมือในการรบจึงชักชวนให้พญาราชบุรีนั้นแข่งข้ออย่างที่ทราบกันอยู่นะครับเมืองนครชัยศรีนั้นพญากงอยู่พญาพานนั้นแข็งข้อแล้วก็เป็นคนที่ไปเป็นแม่ทัพออกไปรบ รบกับพญากงทั้งสองฝ่ายนั้นก็ทำยุทธหัตถีกันในที่สุดพญากงก็ถูกฟันด้วยพระแสงของเงาคอขาดตายในที่รบเมื่อพญาพานยึดเมืองนครชัยศรีได้แล้วเนี่ย ก็เข้าไปยึดอะไรต่างๆสมบัติต่างๆของเมืองนครชัยศรีแม้แต่กระทั่งพระมเหสีของพญากงด้วย ในขณะที่จะเข้าไปหาพระมเหสีนั้นเทวดาก็ได้แปลงกายเป็นแมวแม่ลูกอ่อนให้ลูกกินนมขวางประตูเอาไว้และก็ได้ร้องทักเสียก่อนเล่าอะไรต่างๆให้ฟัง พญาพานก็เลยจึงอธิษฐานว่าถ้าพระมเหสีของพญากงนั้นเป็นแม่ของตนจริงๆก็ขอให้มีน้ำนมนั้นไหลออกมาสุดท้ายแล้วก็เห็นน้ำนมไหลมาจริงๆ จึงได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นแม่ลูกกันเรื่องราวต่างๆนั้นก็ได้กระจ่างขึ้นพญาพานนั้นไม่ทราบเรื่องราวมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจึงทำปิตุฆาตฆ่าพระราชบิดาตายก็เกิดความโกรธแค้นถามว่าโกรธแค้นใคร ก็โกรธแค้นยายหอมนี่แหละที่ปิดบังความจริงไม่บอกให้รู้แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับไม่ได้อิงในตำนานเนี่ย ยายหอมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไปเจอเด็กที่เขาถูกทิ้งแล้วก็เอามาเลี้ยงด้วยโทสะจริตนั้นเข้าครอบงำแล้วก็กำบังตาพญาพานทำให้ ขาดความยั้งคิด จึงสั่งนำยายหอมนั้นไปประหารชีวิตฆ่าเสีย โดยไม่ได้คิดถึงว่าเป็นผู้เลี้ยงตัวเองมา อันดับแรกก็ต้องบอกว่าฆ่าบิดาก่อน มาตอนนี้ก็ฆ่าบุคคลที่เลี้ยงตัวเองมาจนโต แต่ว่ามาตอนหลังด้วยความสำนึกผิดกับการกระทำที่เกิดขึ้น ได้ทบทวน ได้เห็นอะไรต่างๆ ได้ฆ่าพระราชบิดา ได้ฆ่ายายหอมผู้มีพระคุณ เรียกกันว่าถ้าพูดแบบเราๆก็ดวงตาเห็นธรรมนี่แหละ คิดเรื่องราวต่างๆมานี้ก็ยอมรับกับความผิดพลาดที่สร้างบาปกรรมไว้กับผู้ที่มีพระคุณ รวมกระทั่งผู้ที่ให้กำเนิดคือบิดาด้วย พญาพานก็เลยได้สร้างเจดีย์ขนาดใหญ่ขึ้น สูงเท่าเขาเรียกกันว่าสูงเท่านกเขาเหิน เป็นเจดีย์อย่างที่เราเห็นกันก็คือ องค์พระปฐมเจดีย์ เพื่อเป็นการล้างบาปที่ฆ่าพระราชบิดาให้บรรเทาเบาบางลง แล้วก็สร้างพระประโทนเจดีย์เพื่อล้างบาปที่ฆ่ายายหอม ผู้ที่ดูแลตัวเองมาจนกระทั่งโต เรียกกันว่าเลี้ยงตัวเองมาแต่ว่า ไปฆ่าผู้มีพระคุณแบบนั้น ก็เลยสร้างสองสิ่งนี้เพื่อที่จะไถ่บาปให้น้อยลง เราก็จะเห็นอยู่สองอย่างที่จังหวัดนครปฐมที่เป็นตำนาน ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นี่แหละ ก็ต้องบอกว่า ใครได้ไปที่นั่นก็จะเห็นว่าองค์พระปฐมเจดีย์นั้นใหญ่โตมากมีทั้งหมดสี่ทิศ ทิศสำคัญที่สุดที่เป็นบันไดขึ้นไปนั้น เป็นด้านหน้าจะมีพระร่วงโรจนฤทธิ์อยู่ข้างหน้า เป็นพระที่หลายคนนั้นนับถือกราบไหว้กันมากๆ ซึ่งก็มีหลายตำนานพูดกันเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์ แต่ว่าตำนานที่เล่ากันมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพญากงพญาพานนี่แหละ แต่บางที่ก็บอกว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยทวาราวดี ซึ่งเดิมเรียกว่าพระธมเจดีย์ ในฐานะที่เป็นมหาธาตุหลวงเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็มีพระราชวินิจฉัยว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นเมื่อคราว พระสมณทูตในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช เดินทางมาเผยแผ่พระศาสนายังสุวรรณภูมิ แต่ว่าตำนานที่เล่ากันก็เกี่ยวกับพญากงพญาพาน ตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือ พระประโทนเจดีย์อยู่ในวัดพระประโทนวรวิหาร ก็แถวตำบลพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่แหละ ไม่ได้อยู่ห่างกันมากก็ประมาณจากตัวเมืองนี้ก็สองกิโลกว่าๆนิดนึง ก็บอกเหมือนกันว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นสมัยทวาราวดีมีรูปแบบเป็นทรงโอคว่ำ เพราะว่ามีการขุดพบวัตถุโบราณจำนวนมากที่วัดแห่งนี้ แต่ว่าประวัติต่างๆนั้นในตำนานก็เกี่ยวกับพญากงพญาพานเหมือนกัน นี่เป็นเรื่องราวตำนานต่างๆที่ เล่ากันต่อเนื่องมาเกี่ยวกับองค์พระปฐมเจดีย์และก็พระประโทนเจดีย์อยู่ในจังหวัดนครปฐมทั้งคู่เล่าความตามอดีตก็ย้อนประวัติย้อนตำนานต่างๆนั้นมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันที่มาที่ไปเกี่ยวกับพระปฐมเจดีย์พระประโทนเจดีย์ที่มันเกี่ยวกับพญากงพญาพานในตำนานที่ผ่านมานะครับใครมีเรื่องราวต่างๆหรือ มีข้อมูลต่างๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์ซึ่งกันและกันได้กับเล่าความตามอดีตนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ